สวยมาไหมเนี่ยอย่าอย่ามาหลอกให้ดีใจดิ scatter ค่ะทุกคนขออีกตัวหนึ่งอย่าเพิ่งเลยโอ้ยมาแล้ว ในที่สุด <laughs> ในที่สุดเข้าแล้ว มาค่ะทุกคนวันนี้เจอกับมินนี่ในช่องสล็อตบูมกันอีกแล้วนะวันนี้เรากลับมากับเกมมาเก๊าของค่าย พี จี กันนะคะกลับมาอัปเดตเกมนี้กันดีกว่าเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มาไปเลยอ่ะ อืมวันนี้เราเอาทุนมาเก้าร้อยหกสิบหกบาทนะคะขอเลขอเอาที่ bet สิบบาทก่อนนะถ้ายังไม่เข้าเดี๋ยวเราจะไล่ bet ขึ้นไปนะคะปะเหมือนเดิมค่ะทุกคน auto spin สามสิบครั้งมาดูกัน อืม เกมนี้เคยกลับมาใน top five ของเรานะเป็นเกมที่แตกง่ายนะคะแต่มาดูกันดีกว่าว่าช่วงนี้จะแตกง่ายอยู่หรือเปล่านะเจมา <laughs> โอเคโหบาทหนึ่ง จะร้ายมาก <laughs> แตกไม่แตก โอ้ยวายวายขนาดนี้ไม่เข้าเลยวายให้มาตั้งสองตัว เคมาสวย ขออีกดอกรูเล็ตก็ไม่เข้าเว้ย ขอรูปรถหน่อยขอรถหน่อยดิโหไม่ไหลเลยนะคะตัวแพงไม่เข้าเลย โอ้ย หัวร้อนเปิดมาก็เงียบอะไรขนาดนี้ สวยมา เฮ้ย แปดบาทยังไม่ได้เท่าเบ็ดเลย อ่ะดูจากทรงแล้ววันนี้เราน่าจะยาวๆเนี่ย เกมนี้จะมาไหมโอ้ยหกสิบสองบาทได้อยู่อ่ะ มาวายเหลืออีกโอ้ยวายมาอีกสามครั้งได้ไหมสวย โอเคน่ารักมากดอกนี้สามร้อยสิบสี่บาทไปแล้วทุกคน พอได้ทุนมาปั้นต่อนะรางวัลก้อนโตมาดอกเมื่อกี้รู้เรื่อง แต่ยังไม่พอใจนะ มารางวัลมีก้าแล้วค่ะทุกคนแตะไปที่สี่ร้อยสามสิบสี่บาทพอได้ทุนมาปั้นต่อนะปะ ไปต่อดีกว่า เอสวยไหมโอ้ย โหรถมารัวๆข้างบน เสียดายมาก บาทหนึ่ง <laughs> มาไหลมาอีกมาได้จะได้เท่าไหร่โอ้โหสองบาท <laughs> ไม่ได้ทำให้โมดูดีขึ้นเลยเนี่ย โอ้ย มันเงียบมาก เงียบเกิน โอ้โห มันรู้ ให้มาเท่าเบ็ดนะคะทุกคน โอ้ย วายมา สวยอยู่ สิบมา ไหลมาอีกโอ้ย อ่ะ เอาไงต่อดี ซื้อ free spin เลยดีไหม <laughs> ยังนะ ยังนะ มา ขอดูก่อนดีกว่า น่าจะเกมนี้มินี่ว่าน่าจะต้องใช้เวลาสักพักนะคะทุกคน อืม ไม่ปังก็พังนะ วายมาอยู่ ได้อยู่นะ อ่า แล้วอย่าลืมนะคะ ค่าย พี จี ของเว็บเรา bet ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทเท่านั้นนะทุกคน หนึ่ง บาททุกเกมนะ ใครที่อยากมาเล่นด้วยกัน คลิกที่ลิงก์ด้านล่างมาเล่นด้วยกันได้เลยนะ เออ ใครที่อยากให้มินี่เล่นเกมไหนนะ คอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างได้เลย <laughs> คอมเมนต์มาลิงก์ด้านล่างอะไรล่ะ คอมเมนต์มาที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะ มา แล้วก็อย่าลืม add ไลน์มาพูดคุยเทคนิคกันได้นะ แต่ตอนนี้มาดูกันดีกว่า แม่งยังไม่เข้าเลยเว้ย ปิดโทรศัพท์แล้วนอนเลยได้ปะ <laughs> วายมา ได้อยู่นะ อย่าเพิ่งว่า ยี่สิบหกบาทมา จังหวะแบบนี้ขอ combo รัวๆ น่าจะเข้าแล้ว มาไม่มา โอ้ย มาจะมาหรือไม่มา อย่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งดิ โอ้ ได้อยู่มา ไหลมาวายแบบนี้สวยค่ะ ขออีกนาฬิกา ไม่นาฬิกาไม่เข้าเลย โอ้ย เสียดายมาก สวยอะทุกคน ครึ่งหน้ากระดานไปดิ วายมา โอ้ เสียดายมาก แถวสองนะ เอ โอเค สวยอยู่ วาย สวยค่ะทุกคน นุ้ยจังหวะแบบนี้น่าจะมาแล้วนะ ยังเงียบอยู่เลย ทุนไม่หายไปไหนเลยนะคะ <laughs> ลงลงอยู่แบบนี้ จะได้ไม่ได้ โอเค วาย สวยค่ะ ผู้หญิงเข้าในอยดี <laughs> ยังไม่ได้ตัวแพงเลยว่ะ อ่ะ สวยมาไหมเนี่ยอย่าอย่ามาหลอกให้ดีใจดิ scatter ค่ะทุกคนขออีกตัวหนึ่งอย่าพึ่งเลยโอ้ยมาแล้ว ในที่สุด <laughs> ในที่สุดเข้าแล้วนะคะทุกคน scatter สี่ตัวสิบห้าหมุนฟรีเกมนี้ให้ scatter มาจุกให้หมุนฟรีมาจุกมากนะ scatter เข้าสี่ตัวคือได้สิบห้า free spin จุกๆไปเลยนะ มันจุกตรงนี้แหละเกมนี้มันจุกมากนะคะเวลาเข้า scatter มาลุ้นกันดีกว่า ให้พามาเล่าเรื่องนะทุกคนว่ามันจุกยังไงบอกแล้วสวยมากคูณห้ามาแล้วค่ะทุกคน วายมาทีรู้เรื่องนะถ้าแตกดอกนึงอะอะ ยังไงเก้าสิบหกบาทที่ต่อแบบตัวถูกๆเลยนะ เหลืออีกสิบเอ็ดครั้ง โอ้โหเหลือเหลือ อะ ไหนแตกในอีกรอบไหม ขออีกตัวหนึ่ง scatter ใจเต้นแรงมากโอ้ย พอได้ลุ้นขอหน่อย มาไหม โอ้ย <laughs> แตกบ่อยๆแบบนี้หัวใจจะวาย มาไม่มา โอเคไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยรางวัลก้อนโตของเรา แมสแล้วนะทุกคน <laughs> มาแตะไปที่รางวัล mega ค่ะ สี่ร้อยแล้วนะ โอ้ เหลืออีกตั้งสิบเอ็ดครั้งโห super mega ห้าร้อยสามสิบแปด โอ้เหลืออีกตั้งสิบเอ็ดครั้งมา โอ้ยขอขอแบบดอกเมื่อกี้ <laughs> ขออีกรอบนึงอ่ะ ทุกคนใครนะคะที่อยากเล่นเว็บตรงแต่งง่ายแบบนี้เหมือนกันคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะเว็บที่มินนี่เล่นนะคะเป็นเว็บตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านเอเย่นทั้งสิ้นนะคะไม่ลดอัตราการชนะแน่นอนไม่ล็อกยูทนะคะและที่สำคัญ bet ขั้นต่ำแบบอยู่ที่หนึ่งบาทนะ พี จี ทุกเกมหนึ่งบาทนะคะแล้วก็ค่ายอื่นๆมี ศูนย์จุดห้า บาทนะถ้าอยากมาเล่นด้วยกันคลิกที่ลิงก์ด้านล่างมาเล่นด้วยกันได้เลยนะ สวยค่ะคูณสิบหกไปแล้วนะ <laughs> ตอนก้อนโตรอบที่สองมาดิรออะไรอ่ะ โอ้ย รางวัล mega ว่ะแตะไปที่โอ้โหมาถึงสี่ร้อยแล้วทุกคน เฮ้ย super mega ก็มาอ่ะ super mega สองรอบติดมีที่ไหน เอ้ยหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทค่ะทุกคน bet สิบบาท สวยมากมาเลยอีกครั้งหนึ่งขออีกดอกหนึ่งจุกๆก่อนจบขอจบแบบสวยๆได้ไหม <laughs> อ่าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เมื่อกี้จุกมากนะ บอกแล้วนะเว็บตรงที่แตกง่ายแบบนี้ให้ภาพมาเล่าเรื่อง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท พอนะคะทุกคน <laughs> กำไรเกินเท่าตัวแล้วนะมินี่พอแค่นี้นะคะ มาสำหรับวันนี้มินี่ก็พอใจที่เท่านี้นะคะใครอยากรู้นะเล่นคลิกที่ลิงก์ด้านล่างมาเล่นด้วยกันได้เลยสำหรับวันนี้มินี่ไปก่อนแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นเป็นกำลังใจให้มินี่ด้วยนะจุ๊บๆ